เมื่อเข้าสู่หน้าเพจนะครับ เราก็แตะไปที่คำว่า Dashboard แตะสู่ Dashboard เสร็จแล้ว แตะไปที่ดูทั้งหมด แล้วเรามาทำการดูตัวนี้ครับ ดูตัวที่เขียนว่าคำบรรยายทดแทนการได้ยินตัวนี้ บรรทัดที่ 4 นะครับคำบรรยายทดแทนการได้ยิน แตะเข้าไป ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้ นี่นะครับ
และการสนับสนุนไม่มีการแจ้งเตือนแบบนี้ครับ
ก็จะมีคลิปวิดีโอของเรานะครับ
เข้าสู่หน้าเมนูเลื่อนขึ้นไป
ก็จะมีการตรวจคำบรรยายทดแทนการได้ยิน ก็จะมีหัวข้อนะครับ เพราะว่าทางระบบ Facebook เขาสงสัยว่าเราพูดอะไรนะครับ หรือว่าพูดแล้วตรงประเด็นหรือไม่ให้เราทำการแก้ไขคำบรรยายเขาก็จะระบุนะครับว่าเวลา 0.01 ถึง 0.06 วินาทีนี้ เราพูดว่าถ้าไม่ตรง 4 หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วว่าเราไม่ได้พูดผิด เราก็ไม่ต้องทำการแก้ไขนะครับ ก็เลื่อนไปดูเรื่อยๆครับ เลื่อนไปดูไปเรื่อย สมมุติว่าตัวนี้ครับ ที่เวลา 0.29 ถึงเวลา 0.333 นะครับคำบรรยายที่ 7 นะครับ บอกว่ารายงานเกี่ยวกับผู้อื่นนะครับ รายงานเกี่ยวกับผู้อื่น ถ้าเราบรรยายผิดนะครับ เราสามารถแตะไปได้ครับ ใช้มือแตะเข้าไป แล้วก็ทำการแก้ไขครับทำการแก้ไขให้ตรงกับคำที่เราพูดในคลิปวิดีโอ อันนี้ผมขออนุญาตไม่แก้ไขนะครับ หรือว่าไม่เพิ่มเติม สามารถแก้ไขได้ สามารถเพิ่มเติมข้อความได้นะครับ เป็นคำบรรยายทดแทนการได้ยินนะครับ ประมาณนี้ครับตรวจทานให้ดูดีๆนะครับว่าคำบรรยายในคลิปวิดีโอที่เขาให้มานั้น ตรวจทานคำบรรยายทดแทนการได้ยินนั้น เราบรรยายถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องเราสามารถเพิ่มได้ครับ เราสามารถเพิ่มคำบรรยายเพิ่มเติมไปได้ หรือสามารถลบออกได้เลยครับ ลบคำบรรยายออกได้ เมื่อเราทำการตรวจสอบแล้วคำบรรยายถูกต้องทุกอย่างครับคำบรรยายถูกต้องทุกอย่างไม่มีคำไหนตกหล่นหรือคำไหนที่เราพูดผิดหรือเราไม่ต้องการเพิ่มคำบรรยาย แล้วก็แตะในแถบสีน้ำเงินนะครับที่เขียนว่าอนุมัติคำบรรยายทดแทนการได้ยิน อนุมัติคำบรรยายทดแทนการได้ยินในแถบสีน้ำเงินนี้ครับแตะอนุมัติครับแตะเข้าไปแถบสีน้ำเงินครับ แต่เรียบร้อยครับ ใช้คำบรรยายทดแทนการได้ยินเรียบร้อยนะครับ บันทึกเรียบร้อย ตรวจสอบคำบรรยายทดแทนเรียบร้อยนะครับ ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับถ้าใครเจอแบบนี้ก็ทำการแก้ไขเบื้องต้นได้ประมาณนี้ เพราะว่าทาง AI Facebook สงสัยเฉยๆครับว่าเราพูดผิดหรือเราพูดอะไรไป ขัดหรือเปล่า ขัดต่อมาตรฐานชุมชนหรือเปล่า หรือว่าขัดต่อนโยบายหรือเปล่า เราต้องอ่านดีๆ ทบทวนดีๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้กันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ